สวัสดีค่ะ วันนี้ Gracie มาทำวัน Self Care Day with me นะคะ มาดูกันว่าปกติ Gracie ดูแลหรือว่า maintain ตัวเองยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ Gracie Whistle นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ illum Clinic นะคะ วันนี้ Gracie ก็มาปรึกษาคุณหมอเรื่องกรอบหน้าค่ะ อยากจะทำให้หน้าเล็กลงค่ะ เดี๋ยวเราไป consult กับคุณหมอกันนะคะว่า Gracie เนี่ยควรที่จะทำอะไรบนหน้าดีค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ Gracie ก็ได้มา consult กับคุณหมอปรางค่ะ แล้วก็ปัญหาที่ Gracie กังวลนะคะ ก็คือเรื่องของแก้มแล้วก็ additional request นะคะ ก็คือความ glass skin ของผิวนั่นเองค่ะทำทั้งหมด สอง โปรแกรมก็คือโปรแกรมฉีด fat สลายไขมันบริเวณแก้มเหนียงนะคะ แล้วก็โปรแกรม meso สูตรเฉพาะของทางคลินิกค่ะ ตัวนี้คุณหมอเนี่ยจะผสมตัวยาให้เฉพาะแต่ละบุคคลเลยนะคะ ซึ่งของ Gracie คุณหมอก็จะเน้นในเรื่องของหน้าใสแล้วก็หน้าวาวตามที่ request เลยค่ะ เป็น first time แล้วก็เป็น first impression ที่ดีมากเลยค่ะ คุณหมอมือเบาสุดๆสอง week หลังทำเสร็จนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า fat ที่แก้มเนี่ยหายไปเยอะมาก แล้วก็หน้าก็จะมีความเด้งๆเงาวาวสุดๆ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมมาทำ self care ที่ illum Clinic กันเยอะๆนะคะ